ข้อสี่พาพี่น้องมาดูด้านหลัง หลังของพระ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนั้น ถือว่ามีเอกลักษณ์มากนะพี่น้องครับ <coughs> เอกลักษณ์ส่วนแรกเรามาดูครับ รูปทรงของท่านนั้น สองมุมเนี้ย องศามันจะเฉียงไม่เท่ากัน มุมนี้จะเทลาดมากกว่านะครับอ่าถ้าเรามองดูนะครับ เอาองค์พระเป็นหลักนะครับ นี่คือมุมขวาองค์พระนะครับอ่ามุมขวาถ้าเรามองจากด้านหน้านะครับ หรือเรามองจากด้านหลังก็คือมุมเนี้ยมุมเนี้ยด้านด้านด้านซ้ายมุมนี้เอาว่ามุมนี้ก็แล้วกันนะครับ จะเทลาดมากกว่า มุมนี้จะชันมากกว่าเห็นไหมครับ ลักษณะมันเป็นลักษณะของ ไม่ใช่สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ หรือไม่ใช่ห้าเหลี่ยมนะครับ ที่สมสมดุลกันนะเห็นไหมครับ ฝั่งนี้เทลาดมากกว่า นะฮะอันที่สองครับ ลักษณะของร่องหลุมต่างๆเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มาก หลุมศีรษะนะครับ จะลึกกลมใหญ่ หลุมแขนนะครับ หลุมแขนสองข้างฝั่งเนี้ย ถ้าเราวัดดีๆนะครับ ในมิติเนี้ยตั้งให้มันตรงอย่างนี้นะครับ ให้มันตรงกับเนี้ย มุมเนี้ยจะต่ำกว่าเล็กน้อย ลักษณะ ท้องท้องอะ ท้องแขนนะครับ มุมนี้จะต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับ อันนี้เวลาปั๊มเนี่ยมันอาจจะตรงมาไม่ตรงมาก็ได้เวลากดนะครับอ่าแล้วก็จะมีร่องสะดือแล้วก็มีร่องขา ร่องขาเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะอะไรครับ มันจะเป็นตัวแยกว่าเป็นหลวงพ่อแก้วหรือหลวงพ่อปานนะครับ เพราะว่า ร่องจากหลวงพ่อปานนะครับ ถ้าเป็นที่วัดเครือวันเหมือนกันนะครับ ร่องเนี้ยจะไม่เท่ากัน แต่ว่าร่องของหลวงพ่อแก้วเนี่ยร่องสองข้างเนี่ยร่องขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเท่ากันหรือว่าใกล้เคียงกันมาก แล้วลักษณะของ รอยตรงกลางเนี่ยครับที่เป็นขีดระหว่างขาเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆปิง คือฝั่งบนจะเชิดขึ้นเล็กน้อย ฝั่งล่างจะงุ้มลงเล็กน้อย นะครับ อันนี้คือมิติ เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูกันนะครับ มาลงกล้องดูกัน นี่ครับเห็นไหมครับ ลักษณะของหลุมศีรษะจะกลมลึกกว้างใหญ่ ลักษณะของร่อง นะครับร่องแขนสองข้างจะแตกต่างกันเล็กน้อย เราต้องสังเกตนะครับ และจดจำนี่ครับแขนฝั่งนี้จะเป็นอย่างนี้ ร่องแขนฝั่งนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามอง มองให้มิติมันตรงๆอย่างนี้ตั้งให้ตรงมันจะต่ำกว่าลงมาเล็กน้อย แล้วก็มีร่องสะดือนะพี่น้อง เป็นสามเหลี่ยม แล้วร่องขาเนี่ยสำคัญนะครับเห็นไหมครับ ร่องสองข้างนี้จะมีขนาดที่ความกว้างนะครับ ใกล้เคียงหรือเท่ากัน และตรงกลางเนี่ยมันจะเรามองดีๆมันจะคล้ายปลิงคือฝั่ง หัวมันจะเชิดขึ้นแล้วก็งุ้มลง นี่ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะ สัมผัสได้และสิ่งที่เราจะเห็นนะพี่น้องครับ อ่าเนื่องจากว่าองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่ลงรักจุ่มรักหนามากนะครับ จึงไม่เห็นเนื้อพระที่เป็นลักษณะของ อ่า รอยนะครับของเม็ดรักเม็ดเล็กๆอะไรต่างๆ แต่ว่าคือจุ่มรักลักษณะแบบสมบูรณ์แบบนี้ก็ทำให้เรามองพิมพ์ทรงได้ชัดเจนมากที่สุดเลยพี่น้องที่รักครับ